พยาธิกินหมด
โอ้ โอ้นี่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 อ่ะพยาธิกินหมดกินไม่รู้จักอิ่ม
ใช่เหมือนเรากินอาหารลงไปก็ทำไมท้องมันร้องบ่อยอย่างเงี้ย
อ่า
ก็นั่นแหละ ตำลูกมะเกลือใส่น้ำมะพร้าวคนแก่ก็ตำให้กิน เหมือนเหมือนคนสมัยก่อนที่ที่ว่าเขาเรียกอะไรนะพุงโรก้นปอดเนาะ <laughs> ที่พุงใหญ่ๆผอมๆอ่ะ
เออ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยอาจารย์เลยอาจารย์เลย ใช่เป็นโรคพุงโลก้นปอดผอมกระหลองแต่พุงเบิ่มเลยหาเศรษฐีแนน
จ้า
เป่ามหาระงับพัทยารุ่นไหนครับ
รุ่นสามสิบสี่ค่ะ
รุ่นสามสิบสี่
รุ่นสามสิบสี่ค่ะอยู่พัทยาค่ะ
เสียงเหมือนคนไทย
ขแม อาจารย์ มะเกลือใส่น้ำมะพร้าวพยาธิจะออกมาเยอะมากค่ะ
ว้าว กินยังไงวิธีการเอาเอาเอาวิธีการทำก่อนวิธีการทำมะเกลือกี่ลูกน้ำมะพร้าวเท่าไหร่
เออมะเกลือก็สองสามกรัมไปเลยค่ะแล้วก็แล้วก็ตำตำตำแล้วก็เอาไปใส่กับน้ำมะพร้าวกรองเอาน้ำกินเลยค่ะ
อ่ะ
พยาธิจะออกมาเยอะมากเลยค่ะ
เออ นานไหมกว่ามันจะออกอะครับ
ไม่ไม่นานค่ะไม่นาน ประมาณ <coughs> สักครึ่งชั่วโมงเนี่ย
โอ้
ออกฤทธิ์ทันทีเลยค่ะ
โอ้ โว้ โอ้ เออช็อกเลย
ใช่ <laughs> น่ากลัวมากเยอะออกมาเยอะมากเลยค่ะ
โอ้
อืม
โอ้
สมัยก่อนทุก
ไอ้มันมันมันออกมายังไงวิธีการไอ้ เดี๋ยวตอนที่มันออกมันออกยังไงออกทางไหนครับ
ออกทางตูดแหละอาจารย์ ตอนเราถ่ายเนี่ย
โอ้ ออกตอนท้าย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตอนถ่ายมันจะออกมาด้วยเลยค่ะ
ไม่เคย โอ้ว้าว เนี่ยอาจารย์กำลังหาสูตรสูตรไอ้ถ่ายพยาธิที่ง่ายที่สุดอะเพราะว่า
นี่แหละง่ายที่สุด
ที่
<laughs> แค่ใส่กับน้ำมะพร้าวนี่แหละ
ยังไงครับ
มันก็ มันเป็นฟองๆเนาะ ฝาดฝาดสักหน่อยเนี่ย
อืม
ก็ดมกับน้ำมะพร้าวไปมันก็กลมกลมมันมัน
โอ้โห ว้าวมากเลยนะ
ๆจ้ะ
มันเป็นภูมิปัญญาที่อาจารย์เคยได้ยินมาแต่ว่าไม่รู้วิธีการที่แล้วก็ไม่เคยมีใครได้มีประสบการณ์
แต่ก่อนนะแถวบ้านนะเขาคนแก่ให้ เก็บลูกมะเดื่อเนี่ยเรามาตำมาตำใส่กับน้ำมะพร้าวกินลงเลย
น้ำมะเดื่อ ไม่ใช่ลูกมะเดื่อนะ
ลูกมะเกลือนี่แหละ <laughs> ลูกมะเกลือ
ลูกมะเขืออ่าลูกมะเขือน้ำมะพร้าวไม่ใช่น้ำกะทินะครับมัน
ใช่ เคยทำแต่ก็นานมาแล้วสมัยก่อน คนแก่เคยทำให้กินค่ะก็เลยจำได้
อ่าแล้วมัน อืม แล้วพอทำแล้วมันรู้สึกยังไงมันหลังจากที่มันออกมาแล้วหรืออะไรตอนนั้นน่ะเราจะจำสภาวะความรู้สึกอะไรได้ไหม
คือแต่ก่อนแต่ก่อนมันจะท้องมันจะร้องเนาะ คือ มันเหมือนอะไรอยู่ในท้องอ่ะท้องมันร้องเวลาเรากินอะกินแล้วแต่ไม่รู้จักอิ่มอย่างเงี้ย เหมือนพยาธิกินหมด
โอ้ โอ้นี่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 อ่ะพยาธิกินหมดกินไม่รู้จักอิ่ม
ใช่เหมือนเรากินอาหารลงไปก็ทำไมท้องมันร้องบ่อยอย่างเงี้ย
อ่า
ก็นั่นแหละ ตำลูกมะเกลือใส่น้ำมะพร้าวคนแก่ก็ตำให้กิน
กองกองกินตอนไหนครับกินเวลาไหนก่อนหรือหลังอาหาร
ค่ะ ตอน ตอนเช้าเลยค่ะ
กินตอนเช้า
ตอนท้องว่างค่ะ
ตอนท้องว่างคือเวลาก่อนวิที่เวลาเราจะถ่ายปกติใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
ตอน ถ้าเราจะกินเราก็ตำตำแล้วก็ใส่น้ำมะพร้าวกินเลยตอนเช้าล้างแบบ
โอ้ยเดี๋ยวต้องถ่ายคลิปตอนที่มันยั่วเยียออกมาแล้ว
<laughs>
<laughs> เอาเอาว่าบางทีอาจารย์นะเอ้ยคันดากคันดากมันรู้สึกว่ามัน
คันดากใช่อาจารย์มันคันดาก
มันมีอะไรที่มัน
<laughs> มันยุดยุดยุด
ยุบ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 
หยุดที่ดาก
ยุบออกมาแต่มันไม่ยอมออกสักทีเนี่ย เอาล่ะนะ
เออใช่ใช่มันคันดากมันยุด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 มันตอดดาก
ได้ อันนี้